เลือกเป็นไฟฟ้าหรือว่าโซลาร์เซลล์ก่อนหรือว่าไฮบริดแบบไหนครับ
ไฮบริดความหมายของมันก็คือมันผสมกันนะครับคำว่าไฮบริดคือมีแหล่งจ่าย 2 พลังงานผสมกันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถ run แดดอย่างเดียวก็ได้ ไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ 2 ตัวพร้อมกันนะครับ มันก็จะผสมระหว่างไฟบ้านและโซลาร์เซลล์นะครับ ใช่ ก็คือจะเป็น solar first ใช้พลังงานแดดเป็นหลักนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็พามาชมกับตู้ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวแทนจาก Haduro Thailand นะครับวันนี้มาเยี่ยมชมทางร้านนะครับเราก็พามาชมเป็นกล่องต่างๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงนะครับ
ครับ ครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมก็ช่างทิวนะครับ หรือว่าเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ Haduro Thailand นะครับผม
ครับวันนี้ก็ออกมาเยี่ยมชมทางร้านใช่ไหมครับ
เดี๋ยว จะมาเยี่ยมชมร้านเหล่าร้านตัวแทนทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาที่ร้านพรชัยบัวใหญ่นะครับ ซึ่งตำแหน่งร้านเราอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะครับอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงของหอนาฬิกานะครับสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0876528007 ครับ
ครับโอเค
วันนี้เราก็เบื้องต้นเราจะมาแนะนำเป็นกล่อง control ต่างๆของ Haduro นะครับว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับมีกี่รุ่นกี่แบบนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำเพิ่มเติมตัวนี้มันเป็นรุ่นไหนครับพี่
ตัวนี้จะเป็นรุ่น DC Low Volt นะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่รุ่น 24 จนถึง 72 โวลต์ ความหมายของมันก็คือจะ run ได้ตั้งแต่รุ่น 300 วัตต์จนถึง 750 วัตต์นะครับ สังเกตง่ายๆ กล่องสีฟ้าเล็กนะครับ จะเป็นรุ่น Low Volt ตั้งแต่ 300 จนถึง 750 วัตต์นะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ดำเทานะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ สามารถ run ได้ตั้งแต่ 750 วัตต์จนถึง 1,500 วัตต์ไปขึ้นไป 750 วัตต์จำง่ายๆคือ 1 แรงม้า 1,500 คือ 2 แรงม้า ส่วน 1,100 วัตต์คือ 1 แรงครึ่งนะครับ
ครับตัวนี้ครับ
ส่วนกล่องตัวนี้นะครับเทาฟ้านะครับจำง่ายๆเป็นรุ่น high volt นะครับมันสามารถต่อแผงอนุกรมได้เยอะ
ครับ
มันจะแตกต่างจาก 2 กล่องตัวนี้นะครับคือเป็นรุ่น low volt เราสามารถอนุกรมแผงเนี่ยมันเต็มที่ได้แค่ 4 แผ่น แต่ถ้าเป็นรุ่นกล่องฟ้าเทานะครับมันจะเป็นรุ่น high volt หมายความว่ามันสามารถรับแรงดันโวลต์ลอยของแผงได้เยอะ 400 ถึง 450 โวลต์ทำให้เราสามารถอนุกรมแผงได้จนถึง 8 แผ่นถึง 9 แผ่นเลย เราก็ดูโวลต์ลอยของแผงโซลาร์เซลล์เอานะครับ
ครับตัวนี้ด้านหลังจะมีพัดลมด้วยใช่ไหมครับในรุ่น 1,500 วัตต์กับ 2,200 วัตต์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ ในรุ่น 1,500 วัตต์ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนด้านหลัง heat sink นะครับเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนสังเกตได้ง่ายถ้ารุ่นทั่วไปนะครับ 1,500 วัตต์หรือ high volt อ่ะสังเกตง่ายโวลต์เยอะความร้อนก็เยอะมันก็ส่งผลให้ control มันร้อนแล้วก็บอร์ดจะพังเร็วนะครับแต่ตัวนี้มีพัดลมมาในตัว
ครับส่วนตัวถัดมานี้นะครับจะเป็นกล่องสีส้มครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวเด่นของเราชูโรงเลยนะครับสำหรับรุ่น ACDC Haduro นะครับราคาย่อมเยาวแถมสามารถ run ได้ 2 ระบบทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้สามารถเปิดเบรกเกอร์พร้อมกันได้ 2 ตัวนะครับแต่ priority ความหมายของมันคือมันจะให้ความสำคัญกับโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับจะใช้พลังงานจากแดดล้วนๆเลย แล้วก็ตอนเย็นหากวัตต์รวมของแผงโซลาร์เซลล์มันต่ำกว่า 150 วัตต์เมื่อไหร่มันถึงจะสับไปใช้ไฟบ้านโดยอัตโนมัตินะครับ150 50 วัตต์นะครับไม่ใช่ 150 โวลต์แต่ถ้าเกิดอยากให้มันตัดเร็วกว่านี้มันก็มีวิธีการปรับได้ แต่อันนี้ต้องคุยกันหลังไมค์นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาชมอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นไฮบริดผสมไฟนะครับเดี๋ยวเราจะยกมาให้ชมด้วยนะครับ
ครับนี่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Haduro Hybrid ผสมไฟรุ่น 3 จอนะครับนี่ทางร้านพรชัยประกอบเสร็จสรรพสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวนี้เราจะเลือกเป็นไฟฟ้าหรือว่าโซลาร์เซลล์ก่อนหรือว่าไฮบริดแบบไหนครับ
ไฮบริดความหมายของมันก็คือมันผสมกันนะครับคำว่าไฮบริดคือมีแหล่งจ่าย 2 พลังงานผสมกันเลยนะครับตัวนี้สามารถ run แดดอย่างเดียวก็ได้ไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์
ครับ
2 ตัวพร้อมกันนะครับมันก็จะผสมระหว่างไฟบ้านและโซลาร์เซลล์นะครับใช่ก็คือจะเป็น solar first ใช้พลังงานแดดเป็นหลักนะครับส่วนที่พลังงานมันขาดยกตัวอย่างปั๊มตัวนี้ 1,500 วัตต์แดดมันจ่ายมาอยู่ประมาณ 1,000 วัตต์ส่วนที่ขาดมันก็จะดึงไฟบ้านมาอีก 500 วัตต์แบบนี้นะครับจำง่ายๆใช่เป็นแบบผสมไฟ
ครับ ตัวนี้คือเป็นแบบผสมนะครับส่วนตัวสีส้มนั้นจะเป็นสลับไฟนะครับครับจะต่างกันนะครับสองตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะถูกกว่า
ครับ ตัวนี้จะมี3หน้าจอแสดงผลอะไรบ้างครับ
หน้าจอตัวด้านบนนะครับจะแสดงผลในฝั่งโซลาร์เซลล์หรือ DC นะครับตรงกลางจะแสดงผลของไฟบ้าน AC นะครับส่วนด้านล่างสุดจะเป็นความเร็วรอบมอเตอร์นะครับว่ามอเตอร์ณขณะนั้นหมุนที่ความเร็วรอบกี่รอบต่อนาที
ครับ
นี่ครับก็ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่นะครับมีสินค้าครบครันของโซลาร์เซลล์ครบวงจรเลยนะครับโดยเฉพาะ Haduro ประกอบเสร็จสรรพสวยงามแบบนี้มีตู้หลายประเภทเลยครับแล้วก็มีสินค้าโซลาร์เซลล์ทุกประเภทนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยู่แถวแถวโคราชหรือในโซนบัวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอศรีดาหรือแถวๆนี้นะครับก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่นะครับ
ครับผม ได้ครับต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆของ Haduro เข้ามาบ้างครับ
ก็จะมีพัฒนา product ที่ขับปั๊มได้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเราจะพัฒนา product ตาม feedback ของลูกค้าว่าเจอปัญหาอะไรมาอยากพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้นเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตเรื่อยๆทางทุกช่องทางโซเชียลนั่นแหละครับผม
ครับก็จะมีเป็นที่ผลิตอยู่แล้วก็คือจะเป็นปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งนะครับแล้วก็มีปั๊มไดโวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็จะมีปั๊มเพลาลอยที่ออกมาแล้วก็มีเห็นมีเป็นปั๊มน้ำพุด้วยนะครับน้ำพุโซลาร์เซลล์
ปั๊มน้ำพุ ใช่ครับแล้วก็ ใช่แล้วก็มีปั๊มพวกระบบบำบัดว่าปั๊มในสระว่ายน้ำครับเราก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วก็กล่องต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ครับ
YouTube ของร้านพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่แล้วก็ช่องของ
ช่องของ Haduro Thailand ด้วยนะครับผม
ครับก็ทั้ง2ช่องเลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวัดครับ
ครับครับ
วันนี้ครับ Haduro Thailand นะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
จังหวัดนครราชสีมานะครับฝากร้านพรชัยโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ ครับ
ที่นี่มีของครบจบที่เดียวนะครับแล้วก็มีสินค้าของพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
Haduro Thailand
ครับ
ก็มาประจำการอยู่ที่นี่ เป็นลูกค้าเก่าแก่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอฝากร้านพรชัยโซลาร์เซลล์นะครับ สินค้าทั้งหมดของ Haduro Thailand นะก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่เราคัดเลือกมาแล้วก็ร้านพรชัยได้เอามาจำหน่ายที่นี่นะครับ สนใจลูกค้าที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือลูกค้าที่ สนใจนะครับ ติดต่อที่ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์นะครับคุณบัสครับฝากร้านนิดนึงครับ
ครับ ครับร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหอนาฬิกาของอำเภอบัวใหญ่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าทางร้านเราก็จะพยายามลงให้ครบทุกสเปคนะครับก็คือจะมีตั้งแต่รุ่น 750 วัตต์ 600 วัตต์นะครับแล้วก็พวก 1,100 1,500 2 แรง 3 แรงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามสเปคเข้ามาได้ครับ
ครับผมของครบจบที่เดียวนะครับ ที่ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์นะครับผ่านมาแวะมานั่งทานกาแฟนะครับที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่
แวะมาเยี่ยมชมกันใหม่นะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ